ดูดวงให้หน่อยไปเพ้อเจ้อที่อื่นจ้ะ เวลาเราท้อใจทำไงดีบางทีเราหมดความหวัง หมดใจทำไงดีครับท้อทำไม คนแท้ไม่ท้อคนท้อไม่แท้ คนที่ท้อคือคนที่ถือ อะไรอ่ะถืออัตตาตัวตน มึงไปเป็นลิงถือลูกท้อไป ท้อง่ายเหลือเกิน ปวกเปียกมาก กูไม่รู้จะท้ออะไรนักหนาทำไมต้องท้อกูไม่เข้าใจอ่ะ ท้อทำไม ไหนตอบให้ฟังหน่อย ไหนเล่าให้พ่อฟังสิลูก มันท้อยังไงลูก เล่าให้พ่อฟังหน่อย พ่อจะได้ซ้ำถูกลูกจะได้ซ้ำถูกจุด จะได้ขยี้ถูกว่ากูจะต้องขยี้ตรงไหน กูจะให้เละเป็นโจ๊กเลยกูจะบอกให้ มึงท้ออะไร กูไม่เข้าใจจะท้ออะไรนักหนา เพอเจอ ท้อทำไมกูไม่เข้าใจ ชีวิตมึงเดินมาโตมาได้ขนาดนี้มึงท้ออะไรอีกเดินมาได้ขนาดนี้มึงก็เก่งจะตายห่าอยู่แล้วท้ออะไร ท้อทำไม กูไม่เข้าใจ เพื่อ ทุกวันนี้มึงมีชีวิตอยู่รอดมาได้เพราะความขยันหมั่นเพียรความอดทนอดกลั้นทุกอย่างแต่มึงก็ผ่านมาได้ทุกครั้ง ทำไมครั้งนี้ไม่ผ่านไปอีกล่ะ มึงผ่านมากี่ครั้งแล้วท้อมากี่ครั้งแล้วแต่ผ่านได้ทุกครั้งอ่ะไม่งั้นมึงจะรอดมาถึงวันนี้ได้ยังไง ทำไมไม่รอดต่อไปในการมีสติสัมปชัญญะในการคิดพิจารณาแก้ไขปัญหาตามเหตุปัจจัยที่ต้นเหตุ ต้นเหตุอยู่ตรงไหนแก้ไขตรงนั้น อย่าไปแก้ไขปลายเหตุ อย่ามาท้อแท้อะไรง่ายๆมึงต้องตั้งสติสัมปชัญญะมึงหมดหวังอะไรนักหนา มึงหมดหวังแต่มึงไม่หมดชีวิตถ้ามึงยังมีชีวิตอยู่แสดงว่าชีวิตต้องมีความหวังต่อไป แต่มึงอย่าไปหวังกับอนาคตให้หวังกับปัจจุบันว่ามึงจะมีสติเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ มึงจะมีสติพัฒนาจิตใจตัวเองได้มึงต้องหวังตัวนี้ต่างหากไม่ใช่ไปหวังตัวอื่น ไม่ใช่ไปหวังน้ำบ่อหน้าไม่ใช่ไปหวังในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นไม่ใช่ไปหวังกับสิ่งที่รอคอยอยู่ในอนาคตที่ยังไม่มามึงต้องหวังใจว่าปัจจุบันขณะตอนนี้เดี๋ยวนี้จะดีขึ้นได้ ท้อทำไม ไม่เห็นมีเรื่องต้องท้ออะไรเลยความสุขมาเดี๋ยวมันก็ไปความทุกข์มาเดี๋ยวมันก็ไป ทำไมเวลาความสุขมามีความสุขอยากอยู่กับมันไปนานๆแต่ทำไมเวลามีความทุกข์มากลับไม่อยากอยู่กับมันอยากจะดันมันออกไปเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าฉันพอใจกับความสุขเท่านั้นฉันไม่ชอบความทุกข์เวลาความทุกข์มาทีไรก็ไล่ออกไปทุกที สุขมันก็อยู่ของมันทุกข์มันก็อยู่ของมันแต่มึงไปพึงพอใจ เหมือนมีคนสองคนมายืนต่อหน้ามึงกูเกลียดไอ้คนนี้กูชอบไอ้คนนี้ไอ้คนนี้ที่มึงเกลียดพูดอะไรดีขนาดไหนมึงก็ไม่ฟังมึงก็เกลียดมันเพราะมันไม่เป็นคนที่มึงไม่ชอบไอ้คนนี้ต่อให้พูดแย่ขนาดไหนแต่ถ้ามึงชอบมึงก็จะรับฟังมันมึงจะยินดีเยินยอสรรเสริญต่อมัน สองคนนี้พฤติกรรมเหมือนกันแต่คนหนึ่งมึงเกลียดคนหนึ่งมึงชอบ คนเกลียดยังไงมึงก็เกลียดพูดดีแค่ไหนมึงก็เกลียดต่อให้ก๊อปปี้คำพูดกันไป ไอ้คนที่เกลียดที่มึงเกลียดเนี่ยมึงก๊อปปี้จากคนที่มึงชอบไปพูดแบบเดียวกันคำเดียวกัน copy paste copy วางมึงก็เกลียดมึงก็ไม่พอใจ เพราะมึงเลือกไงว่าคนนี้ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ชอบคนนี้ไม่ชอบ มึงลำเอียง ใจมึงมันลำเอียงเลือกทั้งที่สองคนนี้เหมือนกันเป๊ะ ดังนั้นเวลามึงพอใจมึงบอกว่าอันนี้มีความสุขไว้ดีใจดีดาอันนี้มีความทุกข์ไม่เอาไปเอาไปฉันไม่มีความสุขเลย สติ มึงต้องมีสติในการดำเนินชีวิต มึงต้องยอมรับเพราะมันเป็นของคู่กัน สุขกับทุกข์มันมาคู่กันมันเดินมาด้วยกัน แต่มึงไปยึดจะเอาเฉพาะสุขไม่เอาทุกข์มึงเลยทุกข์ มึงต้องไม่เอาทั้งสุขและทุกข์มึงอยู่ตรงกลางระหว่างมันทั้งสองมึงจะไม่ทุกข์ สุขมึงก็ไม่ยินดีทุกข์มึงก็ไม่ยินร้ายมึงจะไม่ทุกข์กับเหตุปัจจัยอะไรเลยเพราะอะไรมึงมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะเรียกว่าทางสายกลาง กลางอะไรกลางอารมณ์ความรู้สึกของทั้งสองอย่าง ตรงกลางนี่ดีที่สุด ตั้งสตินะ อย่ากังวากังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นอย่าท้อแท้อ่อนแออ่อนไหวกับสิ่งที่มันกำลังจะทำให้เราท้อแท้ใจความท้อแท้มันเกิดจากการปรุงแต่งของตัวมึงเองถ้ามึงไม่ปรุงแต่งให้เกิดให้มีให้เป็น มึงไม่ไปเศร้ากับมันมึงไม่ไปอินกับมันมึงไม่ไปอิจฉาละอาใจกับมันมึงไม่ไปบริโภคร่วมอ่ะไม่ไป inner กับมันอ่ะ มึงจะไม่รู้สึกเหมือนเวลากูดูหนังอ่ะ หรือมึงทุกคนดูหนังอ่ะ สมมุติกูดูแฮร์รี่พอตเตอร์กูอินมากเลยแต่มึงไม่ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ มึงไม่โอเคแต่มึงชอบแบบหนังซีรีส์เกาหลีอ่ะ แต่กูไม่ชอบซีรีส์เกาหลีมึงว่ามึงอินไหม กูดูแฮร์รี่พอตเตอร์กูชวนมึงมาดูแฮร์รี่พอตเตอร์มึงจะอินอ่ะกูไหมไม่มึงจะไม่อินแต่มึงจะอินกับอะไรซีรีส์ถ้ามึงดูซีรีส์มึงเชิญกูไปดูซีรีส์กูก็ไปอินกับซีรีส์มึงเหมือนกัน ถูกต้องเปล่า ดังนั้นมึงจะเลือกเฉพาะสิ่งที่มึงพอใจแต่สิ่งที่มึงพอใจเอาไหมไม่พอใจไหมไม่เอา ดังนั้นชีวิตมึงเลือกไม่ได้ มึงต้องยอมรับทั้งสองอย่างทุกข์มาโอเคอ้ารับแก้ไขปัญหาไปสุขมาโอเคอ้ารับก็อยู่กับมันไป แค่นี้เลย ทำไมต้องไปไม่เอาเอาไม่เอาเอาทำไม แล้วสุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนทุกข์ที่สุดนะ ยอมรับความจริงบ้างเถอะกูขอ หัดยอมรับอะไรในชีวิตที่เป็นความจริงบ้างกูขอ แล้วมึงจะมีความสุขมากเลยถ้ามึงเริ่มต้นในการใช้ชีวิตด้วยการยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง ชีวิตมึงยอมรับความจริงได้ชีวิตมึงจะมีความสุขชีวิตมึงยอมรับความจริงไม่ได้ชีวิตมึงจะมีความทุกข์ มึงไม่มีผ่านไม่มีทางผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ในการใช้ชีวิตได้เลยเพราะมึงไม่อยู่กับปัจจุบันไม่อยู่กับความจริงไม่ยอมรับตามความเป็นจริง เลิกได้เลิก เจ็บคอ ถ้าเราพูดคำพูดที่ไม่ดีไปแต่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีที่คิดร้ายกับคนที่พูดเราจะผิดไหมพูดคำพูดที่ไม่ดีแต่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีที่คิดร้ายคนที่พูดเราจะผิดไหม ก็ถ้าเราไม่ได้มีเจตนาจริงๆก็ไม่ผิดแต่แน่ใจนะว่าไม่มีเจตนาจริงๆหรือคิดเองว่าไม่มีเจตนา คิดดีๆนะ พิธีไหว้ครูบาอาจารย์ที่สอนนำมานำความรู้มาให้เราเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์จ้ะ ทุกอย่างเป็นความเคารพนบนอบไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์ สุขสิบสามน่ากลัวจริงไหมคะหนูจิตตกมากแต่พอมาฟังอาจารย์รู้สึกไม่กลัวเลยค่ะไม่มีจริงจ้ะไม่มีอะไรน่ากลัวสุขสิบสามก็ไม่น่ากลัวเข้าแต่มึง มึงน่ากลัวกว่าสุขสิบสาม จำไว้นะ สุขนี้ที่ไม่มีเงินน่ากลัวกว่าสุขสิบสามเยอะ อืม อืมสติหมายถึงพุทโธติดใจพุทโธหายเท่ากับสติหลุดใช่ถูกต้อง เป๊ะ นานๆดื่มเหล้าบางทีจำเป็นต้องดื่มเล็กน้อยหรือบางสถานการณ์หลีกเลี่ยงไม่ได้แบบนี้ผิดศีลไหมก็ผิดอยู่แล้ว เราไม่ยืนหยัดอยู่กับศีลไงไม่มีคำว่าจำเป็นไม่มี กูทำธุรกิจมาเยอะกูไม่เคยมีคำเรื่องจำเป็นที่จะต้องดื่มสุราไม่จำเป็น คิดยังไงกับพระญี่ปุ่นที่เขาใช้ชีวิตแบบคนปกติเหมือนคนทั่วไปไม่คิดนะขี้เกียจคิด แล้วคนที่ไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นเอาแต่ความคิดตัวเองเป็นหลักคนพวกนี้มีปมอะไรหรือเปล่าคะไม่ต้องสารแหน่เรื่องชาวบ้าน สารแหน่เรื่องตัวเอง ตัวมึงเองอ่ะมีปมไหม ตัวมึงเองอ่ะ ชอบยืนหยัดกับความคิดเห็นของตัวเองโดยไม่สนใจคนอื่นไหม ความคิดมึงอ่ะเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลไหม ถ้าไม่เป็นดีแล้ว ถ้าเป็นเลิกสันดานนี้ซะ เพราะบางทีมึงมองเห็นแต่สันดานชาวบ้าน ว่าเขาเนี่ยไม่ฟังความเห็นของใครคิดแต่ว่าความเห็นของตัวเองดี บางทีมึงเห็นแต่สันดานคนอื่น แต่ตัวมึงเองก็เป็น กลับไปดูตัวเองว่าตัวมึงเองเป็นไหม คิดดีๆ พิจารณาดีๆว่าเป็นหรือเปล่า ถ้าเป็นมึงก็เลิกซะ ไม่ต้องสารแหนเรื่องคนอื่น สารแหนสันดานตัวเองพอ